ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นอาหารโปรดของคุณณวัฒน์นะฮะ
ครับผม
ผมบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนเดียวที่กินได้นะครับ
ชอบมาก
โดยปกติแล้วไม่มีใครสักกี่คนที่จะกินมะระขี้นกได้นะฮะ
I love it
นั่นนะเดี๋ยวมันขมขนาดนั้นแต่คุณณวัฒน์กินได้แต่วันนี้เราไม่ได้ทำมะระขี้นกเอามากินกันเฉยๆไม่ใช่เราจะทำแกงปลาสับมะระขี้นก
โอ้
ร้านที่จะทำได้ต้องเป็นร้านที่เก่าแก่และมีฝีมือ
ครับ
และร้านที่จะต้องเข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงเอามะระขี้นกมาทำแกงอย่างนี้ได้และจะทำยังไงกับมันที่ไม่ให้มันขม
ครับ
จนเกินไปนัก
อืม
ร้านนี้ชื่อร้านข้าวแกงทองพันชั่งครับความสามารถไม่ต้องพูดถึงเต็ม 100% อยู่ที่ถนนสายเอเชียขาเข้าวันนี้ก็จะมาสอนท่านทำเมนูนี้แกงปลาสับมะระขี้นกขอเชิญผู้ชมพบกับคุณคณิตาเยี่ยมศิลป์จากร้านข้าวแกงทองพันชั่งครับ
ครับ ครับ มา
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
หนูเชิญตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกับเรานะครับลูกค้าร้านข้าวแกงทองพันชั่งอยู่ตรงไหนคะ
ก็ร้านข้าวแกงทองพันชั่งของเรามีอยู่2สาขานะคะ สาขาแรกเนี่ยจะอยู่ฝั่ง ขาออกนะคะ บนถนนสายเอเชียกมที่ 85
ถ้าขาออกเนี่ยอยู่กม 85 ถนนสายเอเชีย
ในปั๊มปตทจิฟฟี่
อยู่ในปั๊มปตทนะครับแล้วก็
ฝั่งขาเข้าก็จะอยู่ที่ช่วงกมที่
ขาเข้า
47 ในปตทจิฟฟี่เหมือนกัน ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
คือทั้งขาออกและขาเข้ามีหมด
ล็อก
มีหมด
ถ้าขาเข้าเนี่ยกม
แน่นอน
ครับ
47 ถ้าขาออกกม
ขา
ขา
เข้า 77ขาออก
เข้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ
85 เอาเลยครับ
ขาออกนี่ 85 ค่ะ
ไอ้ถูกต้องฮะ
ช่วงจังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
โอเค
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพเนี่ยกมที่ 47 ช่วงเลยแยกอ่างทองไปประมาณ
47
2 กิโลค่ะ
อ่า
แล้วผมพูดตรงไหนผิด
อ๋อ
ก็ไม่ผิดฮะ
ไม่ผิดไม่ผิด
เฮ้ยอย่างนี้ก็มีเรื่องดีกว่า
ใจเย็นครับพี่อันนี้ทำยากอัน
ใจเย็นนะเดี๋ยว
อ๋อเลยทำยาก
นี้ทำยาก
แก
โอเคอันนี้ทำยากจริงๆนะแต่ว่าทำอย่างไรท่านผู้ชมมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับนี่คือที่ร้านฮะข้าวแกงเขาสะอาดสะอ้านน่านั่งมากและเป็นร้านข้าวแกงที่ขอโทษนะฮะนี่ดูคนนะก่อนนะ ฮะของเขาไม่ใช่ธรรมดาฮะอาหารอร่อยสุดๆเริ่มต้นจากการเราทำไง
ค่ะเริ่มต้นจากเครื่องแกงก่อนนะคะ เราก็จะนำพริกไทยเม็ดนะคะ มาโขลกให้ละเอียด ตามด้วยผิวมะกรูดนะคะ หั่นซอยเล็กๆ แล้วก็ตามโขลกรวมกัน นะคะ ตามด้วยเกลือเม็ดนะคะ
นี่ เขาทำเกลือเม็ดนะครับนี่ดีมากครับมันได้รสชาติ
ค่ะทุกอย่างโขลกรวมกันให้ละเอียด แล้วก็ตามด้วยข่าซอยนะคะ
ข่าซอยครับ
แล้วก็ตามไปด้วย
ตะไคร้ซอย
ตะไคร้ซอยเหมือนกันนะคะทุกอย่างก็โขลกให้ละเอียดตามด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่
ครับ ครับ พริกแห้งเม็ดใหญ่ครับผม นี่ครับ
โขลกให้ละเอียดเลยนะคะให้เครื่องแกงเข้ากัน
เราทำเครื่องแกงนะฮะยังไงก็ต้องให้ละเอียดนะครับ
ค่ะ ตามด้วยกระชายซอยนะคะ
กระชายซอยครับ
ค่ะ
ตำใส่ลงไปนะครับ
แล้วก็เป็นกระเทียมไทยเม็ดเล็กนะคะแล้วก็ตามด้วยหอมแดง
กระเทียมไทย ครับผม หอมแดง
แล้วก็ตามด้วยกะปิอย่างดีค่ะ
กะปิอย่างดี
ค่ะ
ตำให้แหลกเลย
แล้วก็ตำไปเรื่อยๆค่ะให้แหลกละเอียด เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
มันเป็นเครื่องแกงนะครับนี่เราก็จะได้เครื่องแกงแดงมาแล้ว
ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ค่ะก็จะได้เครื่องแกงแล้วก็เราก็จะพักเตรียมไว้นะคะ
เรียบร้อย พักเตรียมไว้นะครับนี่คราวนี้ปลาที่ใช้
ค่ะในส่วนของปลาเนี่ยเราจะใช้ปลาสร้อยหรือปลาซ่านะคะจะเป็นปลาน้ำจืดนะคะจะเป็นปลาหายากนิดนึงเราก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาขอดเกล็ดทำความสะอาดก่อนใช้มีดเนี่ยทุบไปบนตัวปลาเพื่อให้กระดูกมันแตก
ให้แหลก
ค่ะให้แหลก
แล้วสับรวมกันไปเลย
แล้วก็สับรวมให้ละเอียดนะคะ
สับรวมกันให้ละเอียดเลยครับ
ค่ะสับรวมไปเรื่อยๆค่ะจนละเอียด
นี่แหละครับ นี่ฮะเราก็คลำดูหน่อยนะ
ค่ะค่ะดูว่าไม่ก็สับใหม่
อันไหนที่เป็นก้างมีกระดูกตำ สับเข้าไปให้มันละเอียดนี่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมมะระขี้นกของเรานะคะ
คราวนี้ ครับ
เราก็เอามะระขี้นกเนี่ยมาผ่าครึ่ง จากนั้นก็จะคว้านเอาไส้เอาเม็ดออกให้หมด
ครับ
นะคะ ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ตัวขมตัวจริงครับท่านผู้ชมคว้านเอาออกให้หมดแล้วก็
ค่ะ จากนั้นก็เอามาหั่นตามขวางนะคะเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเตรียมเอาไว้
ครับพอดีคำ
ค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ผสมเกลือลงไปนะคะเพื่อให้คงความสดของมะระ
ต้มซะไม่ใช่
ต้มมะระ
อย่าเรียกต้มนะมาเรียกลวกดีกว่านะ
ค่ะประมาณ5นาทีอะค่ะที่ต้มก็คือว่าต้องการไล่ความขมของมะระออกก็คือเป็นขั้นตอนนี้นี่เอง
5 นาทีนะประมาณ5 นาที ใช่จะช่วย ครับหลังจากได้แล้ว5นาทีผ่านไปเอามาน็อกที่
ในน้ำเย็นเพื่อคงความสดแล้วก็สีสวย
น้ำเย็น สีมันจะสวยมากแล้วมันจะกรอบเมื่อน็อกเข้าไปในน้ำเย็นจัดๆเนี่ยฮะมันจะสดอย่างนี้แล้วก็ยังกรอบอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ทำเครื่องแล้วครับ
ทีนี้ ขั้นตอนการทำน้ำแกงก็จะใช้หัวกะทิกับหางกะทิอย่างละครึ่งนะคะมา
รวมกันไปเลยหรือเปล่าฮะ
รวมไปเลยค่ะ
ทีเดียวเลยอ๋อที่นี่ทำทีเดียวกันเลยครับครับ
ทีเดียวเลย ค่ะแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกะทิเนี่ยแตกมัน
แตกมัน
เนี่ยจนได้กลิ่นหอมของกะทิออกมาเลยนะคะ จากนั้นก็เอาพริกแกงที่เราตามโขลกไว้เนี่ย
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ครับ
แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำแกงจนพริกแกงกับกะทิของเราเนี่ยเป็นสีเดียวกัน
เข้ากันอย่างดี
เข้ากันอย่างดีต้องให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ
ครับแล้วจึงเติม
เติมหางกะทิลงไปเพื่อให้น้ำแกงมีความใสเพิ่มขึ้น
หางกะทิลงไป
ค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ
ด้วยเกลือสมุทร
ค่ะ
ที่นี่ใช้เกลือสมุทรนะครับปรุงรสด้วยเกลือสมุทร
ค่ะรอจนน้ำแกงเดือดนะคะก็เอาปลาสับที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไป
ครับ
แล้วก็ใช้ตะหลิวเนี่ยสับสับสับปลาในกระทะให้แยกจากกัน
ครับ
พอปลาเริ่มสุกเนี่ยเราก็จะค่อยๆคนเบาๆเพื่อไม่ให้ปลาเนี่ยเหม็นคาว
ใช่
ปลามันก็จะแตกตัวออกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเองนะคะ
ครับ
จากนั้นก็ปรุงรสตามด้วย น้ำตาลปี๊บ
ครับน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
แล้วจึงใส่
แล้วก็จึงใส่มะระที่เราลวกไว้ลงไปแต่ว่าพอใส่ลงไปเนี่ยเราก็จะคนจนทั่วแล้วก็แต่เราจะไม่เคี่ยวนานเกินไปเพราะถ้ายิ่งเคี่ยวนานมันจะทำให้น้ำในมะระเนี่ยออกมาแกงก็จะขม
ครับ ใช่
ค่ะ
แล้วสุดท้ายจึงเติม
หัวกะทิค่ะ
หัวกะทิลงไป
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่งหน้าด้วยพริกสด
นะครับ ครับพริกสดก็คือพริกเขียวพริกแดงให้มันสวย
ใช่ให้มันสวย
ให้มันสวยงามเป็นอันเสร็จสิ้นการทำ แกง ปลาสับมะระขี้นกครับ จากการทำทั้งหมดแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าตรงไหนก็ไม่มีอะไรที่จะยุ่งยากทำเครื่องแกงแดงเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำอะไรพิสดารแต่ว่าที่นี่ใช้เกลือสมุทรเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการ
ไม่ต้องการกลิ่นต้องการแค่ความเค็มของเกลือ
ต้องการแค่ความเค็มของเกลือที่นี่ใช้อย่างนี้นะครับแล้วก็อีก
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าปลาสร้อยปลาซ่าเป็นยังไงนะฮะก็
ใช่ครับ
คือ
เดี๋ยวกันปลาสร้อยปลาซ่าถิ่นกำเนิดมันอยู่ในแม่น้ำอะไร
อยู่
แม่น้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำจืดครับ
ฮะ
แม่น้ำจืดครับ
ฮะ
ใช่
ฮะ
แล้วแม่น้ำอะไรมันอยู่ในแม่น้ำอะไร
แม่น้ำอะไร
อ๋อ แม่น้ำแซงครับผม
แม่น้ำแซงแม่น้ำแซงที่ฝรั่งเศสนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยเกลือ
เรา
มันแม่น้ำแซง
ชาวประมงฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะปลาสร้อยปลาซ่าโอ้
ชาวประมงฝรั่งเศสนะ
คืออยากจะบอกว่าปลาสร้อยปลาซ่าเนี่ยเขาเรียกเป็นปลาหัวเบา
ครับ
ไอ้พวกนี้เนี่ยคือถ้าเห็นฟ้าตายเลย
นะฮะ
ถ้าคือเห็นฟ้าเนี่ยสมมติว่า คือลอยหัวผิวน้ำเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเตรียม
คือที่คุณโก้พยายามบอกท่านผู้ชมหรือคนที่ไม่รู้จักนะคนถ้ามุดอยู่แถวแม่น้ำเขารู้คือปลาพชนิดตกมาเรียกว่าใจสอมาก
แป๊บเดียวก็ตายคือไม่มี
สอสุดๆ
ปลาซิว
ทางที่คุณจะ เอามาแล้วไปปล่อยบ่ออะไรเงี้ยน้อยน้อยมาก
เป็นไม่มีทางคือพูดง่ายจับขึ้นโผล่มาจากน้ำนิดเดียวตายแล้วต
ตายแล้ว
เป็นปลา
ตกใจก็ตาย
ใช่
ธรรมชาตินะเลี้ยงไม่ได้
าย เลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้มันเป็นปลาหัวเบาเขาเรียกว่าปลาหัวเบาพอน้ำ
ใช่ ปลาสร้อยปลาซ่า
ปลาสร้อยปลาซ่ามันจะมีปลาสร้อยปลาซ่าปลาสร้อยนกเขา
ปลาซิวอ่า
ปลาสร้อยนกเขานี่จะมีลาย
อ่า
ข้างๆข้างๆตัวมันจะเป็นลายแบบเหมือนคล้ายๆแบบเป็นอัญมณีแบบว่าเหลือบๆถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยคนฝรั่งเศสเหมือนกัน
เออ
ใช่ฮะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นก็จะเอาปลาชนิดนี้ท่านผู้ชมมานะทำความสะอาดให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยขอดเกล็ดให้เรียบร้อยนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ตั้งบนเขียงเอามีดตีเลยตีทุบเลย
ทุบก่อน ให้กระดูกมันแตกจะได้สับง่ายขึ้น
ให้กระดูกมันแตกแล้วจะได้สับได้ง่ายๆเมื่อสับเสร็จออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้คุณอ๋อเห็น
อืม
ใช่
เลยว่าเป็นอย่างนี้ลักษณะเลย
ยุยนี่
นี่
เป็นนี่เลยนี่นี่นี่
ก็เท่าที่เห็นไม่มีก้างเหลือเลยนะครับ
อันนี้
ใช่มันถูกสับ
อันนี้ ภูมิปัญญาแบบคนต่างจังหวัดนะสมัยเด็กๆก็เคยเจอเขาเรียกว่าสับนกอ่ะ
ครับ สับนก
แก
อ่า
ใช่แกงสับ
สับนกนะฮะเพราะ
อ่า
นกนั่นละ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนู
อ่า
เดิมทีเดียว
กินบ่อย
ที่
กินบ่อยที่ฝรั่งเศสนะเพราะว่า ตอนเย็นๆอย่างเงี้ย
สับกันแย่เลยนะ
ตอนเย็นๆเนี่ยคือเวลา
จิบอะไร
อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไอ้พวกหมูเห็ดเป็ดไก่เรากินยากใช่ไหม
เออ อ๋อเบื่อ
ไก่กว่าจะได้เชือดเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็โอ้โหหมูกว่าจะฆ่ากันมันก็แบบต้องมีมหกรรมปีใหม่อะไรเงี้ยทุกเย็นแม่หนูก็โทรศัพท์แล้วบอกเดี๋ยวแม่ออกไปซื้อปลาก่อนนะ แม่ก็ออกแห่ไปหวาน
ซื้อปลาเข้าไปแถไปว่า
แห่ไปหวานแต่ปุ๊บพอได้ปลาอะไรมาก่อนไม่รู้ปลาตะเพียนปลาสร้อยปลาซ่าปลากระดีสับรวมกันเลย
เขาเรียกว่าแกงสับนก
อ๋อ
มันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านฮะ
เออ
คราวนี้อีกเรื่องก็คือเรื่องของมะระขี้นกท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันขมขนาดไหน
เออ
ผมมาก
แต่ผมไม่อยากจะพูดเลยนะนี่เรื่องจริงนะ คุณณวัฒน์กินสดได้เลยอ่ะ
กินได้ยังไง
ดูดิ
จริงๆ
กินได้โอ้แต่นี้มันเหี่ยวไปหน่อยแล้วนะ
ดู เนี่ยดูเขากิน
ขมไหมคะ
โอ้โห
ปกติ
คุณณวัฒน์
อร่อยมาก
คุณกินขึ้นอ๋อมันสงสัยมันไม่ขมหรอกอ๋อ
ไม่ขม
เอ้ยอ๋อเอ้ยอ๋ออ๋อแล้วอ๋อดูดิเขากินได้ขนาดนี้อ๋อ
ถ้าอันที่จะมาแกงมันจะมัน
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
มันจะมัน
มันจะ
ไอ้
มันต้องมัน
มัน นี่ดูนี่ดูดิ
โอ้ใช่สงสัยมันเลย
ดู อ๋อมันมันอ๋อกินกับเขาเลยปืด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 
อะไรเล่า เสียของ
เดี๋ยว ได้ ยังไม่ทันจะเคี้ยวเลย
เออ
พอฟันผ่านมันโดนผนังเหงือกอันแรกเลยแล้วน้ำมันออกอ่ะโอ้โห
มาขอชิมหน่อยดีกว่า
เอ้ยโอ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
มันไม่ได้ขนาดนั้น
อะไร
ดูนี่
นี่ดู
หนูกินได้
ไหนไหน
เห็นไหม
เออ
เอออ่ะ
เออ
เป็นคนชอบกินกระเดา
เออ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 
เคี้ยวเคี้ยว
บรพิษเนี่ย
เออเออ โอ้โห
โอ้โห
เคี้ยวก่อนดิ
คือ
เคี้ยวก่อนดิ
หนูอะเนี่ย
ไว้ข้างแก้ว
โอ้โหไม่ไหวจริงๆว่ะ
คือหนูกินได้
กินได้กินได้
กินเขียวเอา
แต่หนูไม่อยากกิน
ทำไมอ่ะก็อร่อยหรอก
บ้ามันขมมาก
โอ้โห บ้าไปแล้วแต่คุณณวัฒน์กินได้จริงๆนะท่านผู้ชมเขาเป็นคนชอบแต่ว่าเมื่อทำออกมาเสร็จแล้ววิธีการที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราต้ม5
ชอบชอบชอบ
นาทีแล้วเราใส่เกลือ <laughs> แล้วเราใส่เกลือลงไปเนี่ยจะทำให้ความขมมันลดน้อยลง
ลดน้อยลง
อยากกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พอแล้ว อะไรแล้ว
ผม
อ๋อ เขาเรียกว่าขมติดปากนะ
ไปทีนี้เราจะกิน
คุณอ้อเป็นไงครับคุณอ้อ
มันขมมากเลยแล้วผมจะแบบแล้วเราจะกินอันนี้รู้เรื่องเหรอเนี่ย
เลย เดี๋ยวคุณ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องมันไม่ได้ขมขนาดนั้นพี่อ๋อถูก
รู้ นี่อันนี้ผมตักมาละด้วยเลยผมตัก
นี่หนูกินมะระด้วยนี่เห็นไหม
อย่างที่เขาทำมาแล้วไงเดี๋ยวขออนุญาตนะมันไม่เจอปลานะฮะเจอแล้วเจอแล้วโอเค
เนี่ยคุณผู้ชมครับดูของหนูดีกว่าคำหนูนะฮะ
ครับของคุณณวัฒน์เชิญครับ
มา
มีพริกเห็นไหมมีมะระด้วยมีปลา
คุณอ๋อ ของคุณเนี่ยปลาไปเยอะๆอ่ะผมตักให้อ่ะคุณอ่ะ
อย่างนี้แจ๋ว
แกงแล้วจะมีรสขมนิดๆค่ะ
แกงแล้วไม่ขมหรอก
คือผมเป็นพวกพูดตรงๆท่านผู้ชมผมเป็นพวกกินขมไม่ได้อย่างเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลองดูว่าท่านก็มา
จริงเหรอครับ
ไม่ขมไม่ขมอ่ะ
ทำเป็นแกงสับนกแล้วเงี้ยจะเป็นยังไง
ไม่ขมหรอกครับ
แปลก
มันต้มแล้ว
ขมนิดๆค่ะ ก็จะมีเนี่ยก็ยังคงมีรส
นิดเดียวเอง
ไม่ขมนะ
ขมของมะระอยู่
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
นิดๆค่ะ
มันต้มแล้ว
โอ้โหอร่อยมาก
ไม่ขม
นัวๆค่ะ
ทำไมไม่ขมเพราะอะไร
เดี๋ยว พวกคุณจบการละครจากช่อง3มาทั้งนั้น พวกคุณ
ไม่
อ๋อดูนี่อ๋อดูนี่อร่อยจริงๆอ๋อดูอ่ะ
คุณเขาต้มไปกับเกลือตั้ง5 นาที
ไม่ขมไม่ขมไม่
อย่าคุณเคยเล่นผู้ชนะ10 ทิศผมรู้
ลองดูกันอีกนะ
เดี๋ยวผมลองดูนะคุณผู้ชม
อ่ะลองดูคุณก็เล่นผู้ชนะ10
ไม่ขมไม่ขม
ทิศคุณเล่นตอนใหม่ผมเล่นตอนเก่า
ไม่ขมหรอกนิดนิดนิดเพราะมัน
อ๋อมันมีนิด
ได้เห็นเปล่า
มันต้มเกลือไปแล้วไง
โอ้แต่ก็พอลึกๆก็ขมเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหอร่อยมาก
เอามา
เป็นความอร่อยที่เลอเลิศมากๆท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมต้องไปทำดูฮะ
แต่อร่อย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคณิตตาขอบคุณร้านข้าวแกงทองพันชั่ง
ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดมันเป็นอะไรที่อร่อยจริงๆ
ครับ
ครับ
สุดยอดแล้วคุณทำมะระเนี่ยที่คุณเอาไปน็อกน้ำเย็นมันกรอบโชว์เลยเห็นไหมมันกรอบเลยมันไม่ได้นุ่มนิ่ม
เนี่ย
สีก็เขียว
เอาพูดตรงๆนะขออะไรอย่างได้ไหม
ได้ครับ
ขอถุง
ไม่ถ้าเป็นผมจะขออะไรรู้ไหม ขอขนมจีนขอขนมจีน
เออใช่
ขอถุงหนึ่งพี่ขอถุงหนึ่ง
ขอขนมจีน
ด้วยความเคารพบอกออกอากาศเลย
ขอ
หนูขอถุงหนึ่ง
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอขนมจีน อร่อย perfect
อร่อยมากลูกอร่อยมาก
มาจังหวัดชุมพรไม่กินหอยตลับผัดน้ำพริกเผาที่ร้านลุยถือว่าผิด
สูตรนี้เด็ดจริงๆ
แกไม่น่าทำหอยตลับผัดน้ำพริกเผาขายเลยนะแกน่าจะทำน้ำพริกเผาอย่างเดียวขายนะครับ อร่อยมาก
วุ้นสังขยาร้านคุณติ๋วครับ
โอ้โห
ง่ายไหมเล่า
คือเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
หวานมันหอม
หอม เลย หอมจริงๆนะ
จริงป่ะจริงป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่าครับผม
ครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
Subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน